อ่าสวัสดีครับผมเฮียหมงเกษตรทำมือนะครับ วันนี้ก็ผมมาอยู่ที่บริษัทผลิตปุ๋ยแห่งหนึ่งที่สัตหีบนะครับ ผมจะมาดูเขาว่าผลิตปุ๋ยกันยังไง แต่ตอนนี้ยังไม่ไปดูปุ๋ย เรามาดูต้นโมกก่อน เพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วครับว่าต้นโมกเป็นยังไง ส่วนใหญ่ก็ปลูกตามบ้านใส่กระถาง ไว้ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อนๆก็รู้จักกันดีอยู่แล้วครับ แต่มีความลับอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนไม่ทราบผมเชื่ออย่างนั้น หรือทราบก็อาจจะน้อยคนนะที่ที่จะรู้ นั่นก็คือโมกสามารถไปปลูกไว้ในน้ำได้นะครับ เพราะเอกลักษณ์สำคัญของเขาก็คือ สามารถทนแล้งและทนน้ำได้ดีนะครับ เราไปดูกันนะครับ ครับผมสิ่งที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังผมนะครับ นั่นก็คือ ต้นโมกนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ในบ่อปลาคราฟนะครับหนึ่งสองสามสามต้นครับผม ซึ่งเจ้าของบ่อเขาเลี้ยงปลาคราฟไว้ในนี้ แล้วเขาก็ปลูกต้นโมกไว้ไว้ในนี้เช่นกัน ปลูกมานานแล้วนะครับ นั่นก็คือหลักฐานชิ้นยอดก็คือ เขาสามารถทนน้ำได้ดี สามารถอยู่ในน้ำได้ดีครับผม ชื่อของเขาในภาษาอังกฤษก็คืออ่า Water Jasmine หรือมะลิน้ำนั่นเองครับผม ถ้าเพื่อนๆทราบอย่างนี้แล้ว ก็ลองไปปลูกดูมั่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกไว้ที่บ้าน เวลาไปเที่ยวไหนไกลๆไปต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับ เขาสามารถทนแล้งได้ดี หรือวันไหนฝนตกมากๆ หรือรดน้ำมาเขามากๆ ก็ไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับ เพราะเขาก็ยังสามารถทนน้ำได้ดีครับผม เขาอยู่ได้ทั้งบกและในน้ำดอกยังหอมอีกนะครับ ดอกไม้ดีๆอย่างนี้ ต้องปลูกให้เต็มบ้านเลยนะครับ แล้วเจอกัน